รถไม่ไหวแล้วโฟ
ตามทันปะ
ซ่อมซ่อมขับซ่อมขับเลยซ่อมขับเลย ไปเล่นไปเล่นเหินโอโอ corner เห็นปะโฟร์ข้างหน้าเรา มันมาโฟร์มา ทันทันทัน
มามา เขาลงซ่อม
สวยโฟร์เป็น corner โฟร์ข้างหน้ามี โอเคโอเค
ไปแล้วครับ
สวยโฟร์ control control หน่อยนิดนึง เออ อ่ะหลุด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 ไปไปไปหลุดหลุดเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เออไปหาซอยเข้าเลยหาซอยเข้าเยอะๆสวยโฟร์มึงทำดีมากเพื่อนนี่แหละ corner เพื่อน หาซอยแล้วแอบหาจุดแอบบ้านหลังบ้านอะไรเงี้ย อย่างซ้ายนี่ก็ได้ หาซอยเยอะๆเออแอบไปเลย เป็นไงโฟร์มึงทำดีมากเพื่อน สวยโฟร์ สุดปะล่ะสุดปะสุดปะ